มาพี่น้องมาอื้อหืออาปากกว้างๆแล้วใส่เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้ได้ไข่ยัดไส้พี่น้องจ๋าว้าด เพิ่งเคยเห็นพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าไข่ยัดไส้สาวโอ๋ซื้อมาจากตลาดพี่น้อง อ่ะปะนะปะนะป้าดพี่น้องจ๋าเปิดเป็นตาแซ่บ ทานนะมา สำหรับสาวโอ๋บ่ว่าไรอย่าห่างยำมันจะพอแก้วพี่น้องจ๋ามาไข่ขาวพี่น้องจ๋า <laughs> สูตรเก่าสูตรเดิมมันไม่เปลี่ยนพี่น้องจ๋าเออคือกันละพี่น้องมาแกะข้าวด้วยน้ำอมฤตกันพี่น้องจ๋ามาเจ้าจ้า อืม รักเดียวใจเดียวกับแก้วนี่แหละพี่น้องจ๋าเอาตอนไหนดีอืม มาพี่น้องมามามาต่วยกันใกล้ๆพี่น้องจ๋ามาจังสีเลยแบบบ่ต้องหั่น โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อืม นุ่ม อันนี้เป็นหนังมันก็จะนุ่มๆพี่น้องจ๋าไข่ก็จะนุ่มๆหอม แล้วก็น้ำจิ้มแบบ ออกเปรี้ยวๆนิดๆพี่น้องเข้ากันจ้ะ สุดละแซ่บ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม กระท้อนเทียมดองอืม อืม อืมเดี๋ยวมาใกล้ๆ แต่พี่น้องบ่เห็นอืม โอ้ แซ่บพี่น้องจ๋าอืม อันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมา ก็แน่ไปสิจังตาข่อยเลยนี่มา อืม แซ่บ บ่มีกลิ่นคาวพี่น้อง อืม ไม่มีกลิ่นคาว เพราะว่าจะเป็นใส่ที่หุ้มหรือว่าเป็นไข่พี่น้องจ๋า อร่อย อืมอืม น้ำจิ้มสูตรตำมือ มักตำพี่น้องบ่มักบ่มักปั่น ปั่นมันเละโพด ถ้าตำมันก็สิมีตอนพี่น้องแซ่บ อืม แซ่บเยอะ อืม ผักเบิดตู้พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเสร็จแล้วก็บอกแต่ <laughs> เขียงตู้เย็นมิ้นลิ้นเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม เอาชิ้นไหนดีนะ <laughs> อยากบ่เจอ อืม เดี๋ยวไปให้ไง ดูบัวดูบัวพี่น้อง <laughs> เออเขาเอิ้นดูบัว อืม อืม กินไก่กินไข่ อื้อหือ นี่กระตือเขาฮะ กินเนื้อของของเมี่ยงเลย อืม มาพี่น้องมาอื้อหือ อาปากกว้างๆแล้วใส่เลยนะจ๊ะ อืม ฉ่ำๆฉ่ำๆให้น้อง มาดูบัว อืม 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 แต่ผัดเปลือกบักนาว ยั่วพี่ยั่วนางมันนะ อืม ม่วมมันนะ อืม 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 อ๋อ เดี๋ยว สลัดบานๆช่วงนี้บ่ขมพี่น้องจ๋าอืมกรอบแซ่บเดียว อืม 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 ซื้อมาหาอันแม่ค่ะแถมให้อันหนึงพี่น้องจ๋า ใส่ไปสองอันแล้ว อันใหญ่ฮะพี่น้องแต่ชิ้นใหญ่ๆ ชิ้นละยี่สิบบาทนะ แซ่บอยู่พี่น้องจ๋าอืม จะจะให้เบิกก็คงสิบ่ไหวพี่น้อง อันใหญ่คัก <laughs> ไข่ใหญ่คัก อืม ถือว่าผ่านพี่น้องจ๋า ถือว่าผ่านเลยอันนี้เป็นครั้งแรกในการที่ว่ากินไข่ยัดไส้ด้วยพี่น้องเด้อแซ่บพี่น้องก็พอน้ำจิ้ม เอาแบบเปรี้ยวๆมันตัดกันดีพี่น้องจ๋าเบิ่งให้เบิ่งอีก แซ่บพี่น้องจ๋าอะแต่มากินนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวโอนี่เด้อจ้าเด้อที่สำคัญพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดที่มาของสาวโอจ้าสำหรับคลิปนี้สาวโอขอลาไปก่อนจ้าก็คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วพี่น้องค่ะ